สวัสดีครับ ผม อาร์ sys2uTV นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวของซอฟต์แวร์ตัวนี้เป็นของ Xirrus Wi-Fi Inspector นะครับ ก็ถือว่าตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้เนี่ยใช้งานได้ ถือว่าเหมือนกับตัว NetStumble นะฮะ ตัวของ Xirrus Wi-Fi Inspector เนี่ยสามารถติดตั้งกับพวก Windows เอ็กซ์ พี Windows สองพัน สามารถสแกนหาตัว Wi-Fi ที่เป็น Detector ต่างๆได้นะครับ แล้วบอกว่า Wi-Fi พวกที่เราเจอเนี่ยเป็นอุปกรณ์ประเภทไหนนะครับ อย่างเช่นของซอฟต์แวร์ของตัว Xirrus Wi-Fi Inspector เนี่ย ถ้าเราเข้าไปดูในในหมวดของ Network นะครับ จะบอกสัญญาณว่าเจอสัญญาณอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นจะบอก Adapter Name ของชื่อสัญญาณ เอส เอส ไอ ดี นะครับ ทางด้านนี้จะบอกสัญญาณความแรงนะครับ ติดลบเท่าไหร่ ถ้าติดลบอันนี้จะเห็นว่าลบสี่สิบห้านะครับ ถือว่าแรงสุดนะครับ แล้วก็เป็น Wi-Fi ประเภทไหนนะครับ อย่างที่บอกก็จะเป็นของ แปดศูนย์สองจุดสิบเอ็ด บี หรือว่า G หรือว่า N นะครับ จะบอกว่า Access Point ที่เจอเนี่ยเป็นแบบมาตรฐานอะไรที่ปล่อยออกมา แล้วก็รูปแบบของการเข้ารหัสเป็นแบบไหน ดับเบิลยู พี เอ ดับเบิลยู พี เอ พี อี นะครับ หรือว่า หรือว่าเป็นแบบ ที เค ไอ พี นะครับ แล้วก็รูปแบบของการเข้ารหัสเป็นแบบอะไรนะครับ หมวด หมวดย่อยนะฮะ แล้วก็ Vendor Vendor ก็จะบอกเลยนะครับว่า Access Point ที่ปล่อยเนี่ยเป็นของยี่ห้อไหนนะครับ แล้วก็ แมค Address ของตัว Access Point แล้วก็ความถี่ Channel นะครับของ Access Point ที่ปล่อยออกมาเป็นความถี่ไหนนะครับ แล้วก็ความถี่ Frequency Channel เนี่ยก็บอกไปแล้ว Frequency ก็จะบอกความถี่ว่าเป็นแบบความถี่อะไร สองจุดสี่ ย่อยไปอีกทีหนึ่ง แล้วก็โหมดของตัว Access Point นะครับ ที่ปล่อยออกมาเป็นโหมด โหมดของอะไร ในรูปของตัว Xirrus เนี่ยสามารถดูได้ทั้งแบบ เรดาร์นะครับ โหมดของเรดาร์ถือว่าเหมือนยิงสัญญาณเลยนะครับ จะเห็นว่าจะบอกสัญญาณที่จะพบนะฮะว่าที่เจอชื่อว่าอะไรบ้าง และหน่วยของ ดี บี ไอ ติดลบเท่าไหร่ อย่างที่เห็นเนี่ยจะเห็นถ้าลบ ดี บี ไอ เนี่ยจะแสดงว่าตัว Access Point อยู่ใกล้กับตัวรับของเรามาก ก็จะอยู่ในวงของลบห้าสิบนะครับ และถ้าอยู่ไกลๆเลยเนี่ยจะเป็นพวก แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย ก็จะเป็นวงของฝั่งนอกนะครับ ฝั่งนอก หรือว่าอยากจะเปลี่ยนรูปแบบหรือว่าลูกเล่นต่างๆของตัวเรดาร์เนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้โดยไปที่ Setting นะครับ ก็จะบอกว่าเราสามารถเลือกอะแดปเตอร์ที่ต้องการเชื่อมต่อกับตัว พี ซี ของเราเป็นแบบไหน อย่างนี้จะเป็นของ Realtek นะครับ โดยที่ทดสอบก็จะใช้ของ ดับเบิลยู เอส บี หนึ่งพัน จี สอง มาทดสอบนะฮะ แล้วก็ Display Display จะเป็นของของส่วนก็สามารถเลือกว่าจะให้แสดงผลเป็นหน่วยเปอร์เซ็นต์หรือว่าอัตราขยายที่เป็น ดี บี เอ็ม นะฮะ สมมติว่าผมไปเลือกเป็นเปอร์เซ็นต์ขึ้นมา แล้วก็กดโอเคนะครับ จะเห็นว่ากลายเป็นว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะบอกสถานะความเข้มแทนหน่วยของ ดี บี เอ็ม คืออัตราขยายแล้วนะฮะ จะเห็นว่าใกล้ใกล้สุดจะเป็นลบหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของ หนึ่งร้อย แปดสิบ หกสิบ สี่สิบ ยี่สิบ แล้วก็ศูนย์ลำดับตามลำดับไปนะฮะ หรือว่าอยากจะเปลี่ยนการของ sweep ของเรดาร์เนี่ยเป็นแบบโซน่าก็ได้ ก็จะเป็นโซน่าอย่างนี้นะครับ เหมือนในน้ำเลยนะฮะโซน่า ต่อมาเราอาจจะดู history ต่างๆได้นะครับ ในการเชื่อมต่อว่าเราเชื่อมต่อมาเท่าไหร่ โดยโดยกดไปที่ history นะครับ ใน history ก็จะบอกว่า access point ที่เราเกาะเป็นของยี่ห้ออะไรนะฮะ จะเห็นว่าตรงด้านขวาจะบอกว่าอะแดปเตอร์ที่เราเกาะกับ access point เนี่ยของอะไร แล้วก็จะบอก history ว่าเกาะแล้วเมื่อวินาทีเป็นเวลาข้างล่างนะครับ แล้วก็อัตราขยายหรือว่าสัญญาณเนี่ยสูงสุดเท่าไหร่ ก็จะบอกเป็น history ขึ้นมา หรือจะกดไปที่ show all ก็จะบอกหมดเลยว่าเรดาร์นะ การเชื่อมต่อเป็นแบบไหนนะ แล้วก็วงที่ได้มา แล้วก็ ไอ พี ที่ได้รับมาของตัวคอมพิวเตอร์เครื่องนี้คืออะไร ดี เอ็น เอส อะไรนะครับ แล้วก็อันนี้เจอสัญญาณอะไรบ้าง history นี่คือ show all นะฮะ ในโปรแกรมของ Xirrus Wi-Fi Inspector สามารถ test speed ความเร็วของอินเทอร์เน็ตว่าที่เราเชื่อมต่อได้สูงสุดเท่าไหร่ได้นะครับ โดยจะมีหน้าของ Speed Test ให้ผู้ใช้งานลองลองใช้งานนะฮะ Speed Test ก็อยู่ด้านบนนะครับ ก็สามารถเลือก Speed Test ที่ต้องการทดสอบความเร็วได้ โอเคนะครับ หรือว่าจะเป็นแบบ Link Test Link Test ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวเชื่อมต่อไปหาเราเตอร์แล้ว test สัญญาณของอินเทอร์เน็ต หรือว่า หรือว่า test ของ ดี เอ็น เอส Server ที่ออกไปว่ากี่ millisec นะครับ ก็จะบอก average ต่างๆ ทั้ง ดี เอ็น เอส Server Gateway ว่าค่าที่ ping ไปเนี่ยได้ค่า average รวมกันประมาณกี่วินาทีนะครับ แล้วก็ ไอ พี ขานอกนะครับ เท่าไหร่บ้างก็จะบอกมาเป็นหน่วย millisec นะครับ นั่นแหละฮะ เปิดเสียงปิดเสียง หรือว่าจะปรับเวลาในการ refresh ของสัญญาณกี่วินาทีนะครับ นี่แหละครับ ผมก็ได้ตอบตัวของ Xirrus Wi-Fi Inspector นะครับ กับตัวรับสัญญาณของ เอ่อ ดับเบิลยู เอส บี หนึ่งพัน จี สอง ตัวนี้เอาไว้ ก็รับสัญญาณได้ดีนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็น หนึ่ง วัตต์นะครับ แล้วก็เสาก็อยู่ที่ เจ็ด ดี บี ไอ ผมก็ขอแนะนำตัว Xirrus Wi-Fi Inspector ตัวนี้เอาไว้ให้เอ่อลองใช้งานดูนะครับ ก็ถือว่าน่าลองน่าเล่นนะครับ โอเคนะครับ ผมขอจบการทดสอบซอฟต์แวร์นะครับ Xirrus Wi-Fi Inspector เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าต้องการเนี่ยสามารถดาวน์โหลดที่หน้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส วาย เอส สอง ยู ดอท คอม ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ